ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SimplyGift นะคะ วันนี้กิฟชวนเพื่อนๆมาถักไหมพรม amigurumi ice cream amigurumi เนี่ยคือตุ๊กตาของเล่นแบบศิลปะญี่ปุ่นโดยมีขนาดแตกต่างกันออกไป เป็นที่รู้จักในญี่ปุ่นหลายสิบปีแล้วแหละ แต่ในปี 2006 เนี่ยเพิ่งได้รับความนิยมในฝั่งตะวันตกตลาดฝีมือออนไลน์ โอเคค่ะในเมื่อเรารู้จักกันคร่าวๆแล้ว เราไปถักกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราทำก้นหอยหรือ magic ring เพื่อนๆถนัดแบบไหนก็ถักแบบนั้นนะคะ หรือจะถักแบบกิฟก็ได้ค่ะ ซึ่งกิฟจะทำโซ่2แล้ว ก็จะทำ X ในโซ่แรก 6 ครั้ง X ก็คือ Single Crochet หรือคอทอ การควักธรรมดานั่นเองค่ะ ถัก X 6 ครั้ง ในโซ่แรกนะคะ X ก็คือการแทงเข็มนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม แล้วก็รวบ ชั้นที่2ค่ะ เราจะทำ x 2 v v ก็คือการถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ซึ่งแพทเทิร์นนี้จะเป็นพื้นฐานในการถักตุ๊กตา amigurumi หลายๆแบบเลยนะคะ อุ๊ยลืมบอกค่ะตัวนี้ เราจะทำตัวไอศครีม ตัว CHERRY บนไอศครีมนะคะ แถวที่3ค่ะ ให้เราถัก X หลักต่อหลัก ซึ่งงานเนี่ยมันก็จะเริ่มโค้งเข้าโค้งเข้า จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างของ CHERry แล้ว นับช่องด้วยนะคะ ให้ได้ครบ8ช่อง แถวที่4นะคะ เราจะถัก A A คืออะไร A ก็คือการทำคอทอ2หลักแล้วรวบพร้อมกัน คือการถัก X 2ครั้งแล้วรวบพร้อมกัน แล้วก็ยัด ใยสังเคราะห์ ถัก A อีกครั้งหนึ่งค่ะ แทงเข็มเข้ามานะคะ จะได้2เส้นในเข็ม แล้วแทงอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้3เส้นในเข็ม แล้วรวบพร้อมกัน ต่อจากนี้เราก็จะเย็บ เพื่อปิดชิ้นงานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อเราไป เราจะทำตัวถ้วยนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากการทำ Magic Ring ทำก้นหอยนั่นเอง กิฟก็จะทำเป็นโซ่2 แล้วก็จะถัก X ลงในโซ่แรก 6 ครั้ง แทงเข็มลงไปในโซ่แรก ถัก X แถวที่2นะคะ ถัก x ถัก v หลักต่อหลัก v ก็คือการทำ x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน v รูเดิม รูเดิม ชั้นที่3 ถัก x 1 แล้วก็ v ส่วนชั้นที่4 ให้ถัก x 2 v ถักไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้นที่5ค่ะ อย่าลืมนับช่องให้ครบด้วยนะคะ ชั้นที่5ค่ะ ให้เราถัก x ใน back loop back loop ก็คือตะเข็บด้านหลังนี่ค่ะ แทงไปด้านหลังนี้นะคะ ถัก x หลักต่อหลักในตะเข็บด้านหลัง แถวที่7 แถวที่6 ถัก x หลักต่อหลักนะคะ ซึ่งกิฟจะข้ามไป แถวที่7 ถัก x 2 แล้วก็ถัก a A ก็คือการรวบ X แถวที่ 8 X 1 A X นี่คือ X A X A รวบ จะเริ่มรูปร่างของถ้วย ขาถ้วยนะคะ ชั้นที่ 9 เราจะถักใน front loop front loop ก็คือตะเข็บด้านหน้านะคะ แล้วก็ถัก V หลักต่อหลักในตะเข็บด้านหน้า นี่ค่ะ ตะเข็บด้านหน้าตรงนี้นะ นี่ เข็บด้านหน้านี้เราก็จะถัก V V คือการถัก X 2 ครั้ง ในหลักเดียวกัน ต่อไปแถว 10 X 2 V และแถวที่ 11 12 ก็คือการถัก X หลักต่อหลัก ซึ่งกิ๊บจะข้ามไปนะคะ ว่าเริ่มจะง่ายละ 11 แถวที่ 11 กับ 12 เนี่ย เพื่อคลิปมันจะไม่ได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอแถวที่ 13 กันค่ะชั้นนี้จะยังดูงงๆนะ เดี๋ยวถักแบบนี้ไปเรื่อยๆกันก่อนเลยค่ะ แถวที่ 13 ถัก x 3 แล้วก็ V แถวที่ 14 15 ให้ถัก x หลักต่อหลักแถวที่ 16 ถัก x 4 V แถวที่ 17 18 19 ถัก x หลักต่อหลัก ก็จะเสร็จชิ้นงานสำหรับถ้วยแล้วค่ะ เวลาเสร็จแต่ละชั้นให้นับด้วยนะคะว่า ได้ กี่ช่องได้ช่องครบไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวถ้วยกับตัวไอศครีมเนี่ยประกบ ให้ตรงกัน เพราะฉะนั้น แกปกับช่องเนี่ยจะต้องเท่ากัน ตามแพทเทิร์นนะคะ เสร็จแล้วค่ะของกิฟก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เก็บไหมให้เรียบร้อย ต่อไป ถักตัวไอศครีมค่ะ ขั้นแรกเหมือนเดิมค่ะ ถักก้นหอยหรือ Magic Ring ถักหรือจะถักโซ่2แบบกิฟนะคะ แล้วก็ถัก X ในโซ่แรก 6 ช่อง 6 หลัก 2 2 2 โซ่ หลักเดิม แถวที่2 x 2 หลักต่อหลักนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ ถัก V หลักต่อหลัก ชั้นที่3 ถัก x 1 V ชั้นที่4 ถัก x 2 V แถวที่ 5 ถัก x 5 v แถวที่ 6 ถัก x 3 v แถวที่ 7 ถัก x 6 v แถวที่ 8 และ 9 ถัก x หลักต่อหลัก ซึ่งแถวที่ 8 แถวที่ 9 เนี่ย กิ๊ฟจะไม่ได้ถักให้ดูนะคะ กิ๊ฟจะข้ามไปเพราะว่าน่าจะทำกันได้ละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอแถวที่ 10 ค่ะ แถวที่ 10 ถัก x 4 v แถวที่ 11 12 13 ถัก x หลักต่อหลัก แถวที่ 14 ถัก front loop ก็คือตะเข็บด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ตรงช่องนี้ค่ะ แทงเข็มเข้าไป แล้วถักโซ่ 3 โซ่ที่ 1 โซ่ 2 โซ่ 3 แล้วเลื่อนห่วง รอหอหรือ C ดึง ทำในช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหม ฟอนลูป ตะเข็บด้านหน้า ถักโซ่3 ถักโซ่3แล้วเลื่อนห่วงในตะเข็บด้านหน้ารูเดิมนะคะ ตะเข็บด้านหน้า แล้วถักโซ่1โซ่2โซ่3แล้วเลื่อนห่วงที่ตะเข็บด้านหน้ารูเดิม เลื่อนห่วง ก็จะได้เป็น ย่นๆแบบนี้ ทำอย่างนี้ไปหลักต่อหลักนะคะ จะได้เป็นย่นๆแบบนี้เป็นช่วงของไอศครีมที่มันจะละลาย ตรงขอบ เดี๋ยวเราจะเย็บชิ้นงานประกอบช่วงเชอรี่ แล้วก็ประดับตกแต่ง เย็บขอบถ้วยกับไอศครีม แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตกแต่งเชอรี่ แล้วก็ ช่วงน้ำตาลไอซิ่งนี่กิ๊บใช้ ลูกปัด ซึ่งหาได้ตามร้าน DIY แล้วก็เย็บ ประกบกัน กิ๊บใช้ไหมธรรมดานะคะ ไหมเย็บผ้าธรรมดา แล้วก็ ยัดใยสังเคราะห์ จัดให้ได้รูปทรง ให้ balance กัน ช่วงไอศครีมให้ balance กัน ใส่ ใยสังเคราะห์ด้านฐานลงไปก่อน ถ้าเพื่อนๆมี ผ้าสักหลาดก็สามารถตัดมาไว้ช่วงด้านบนให้เหมือนกับช็อกโกแลตราดช็อกโกแลตนะคะ เป็นไหมสักหลาดแล้วเราก็เย็บเย็บเย็บให้เหมือนเป็นช็อกโกแลตละลายบนไอศครีมอย่างนี้ก็ได้ ก็จะดูน่ารักไปอีกแบบแล้วแต่ create เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับกิ๊บกิ๊บหาผ้าสักหลาดไม่ได้ก็เลย ได้แค่ลูกปัดมาโรยเป็นน้ำตาลไอซิ่ง แบบนี้แทน ซึ่งก็แล้วแต่เราจะ create ว่าเราจะ ไอเดียเราจะทำแบบไหน คิดว่า สามารถ ประดับอย่างอื่นได้อีกหลายๆแบบเลยค่ะ นี่ เย็บให้ เข้ากันให้เรียบร้อย เก็บไหม ชิบ ได้แล้ว เย้ เสร็จแล้วค่ะ ติดพวงกุญแจน่ารักน่ารักได้เลย ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย